ผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งของบริษัทเทียนนะครับก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าในครัวเรือนนะครับซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราก็จะมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าในครัวเรือนนะครับเช่นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับสินค้าตัวนึงที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของเครื่องโอโซนเครื่องโอโซนของบริษัทเทียนนะครับเป็นเครื่องโอโซนที่สามารถผลิตโอโซนเข้มข้นปริมาณสูงและก็มีน้ำหนักเบานะครับและยังได้รับรางวัลนะครับจากสมาพันธ์โอโซนโลกด้วย หลักการของเครื่องโอโซนนะครับ โอโซนเนี่ยนะครับเป็นก๊าซพิษนะครับแต่การที่ตัวมันเป็นก๊าซพิษเนี่ยมันจะสามารถทำลายสารพิษอื่นๆและเชื้อโรคนะครับในอาหารและก็ในอากาศได้อีกด้วยนะครับโดยจะเข้าไปทำลายนะครับตัวพันธะเคมีนะครับแล้วก็จะแตกตัวเป็นออกซิเจนซึ่งเป็นก๊าซที่เราใช้ในการหายใจ นะครับก็เรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับเราจะเปิดเครื่องโอโซนนะครับแล้วก็จะมีสายต่อนะครับให้โอโซนเนี่ยลงน้ำหลังจากนั้นครับเราก็จะนำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์อาหารอะไรต่างๆแช่ในน้ำนะครับประมาณสิบนาทีระหว่างที่แช่ไปโอโซนครับก็จะทำลายสารพิษที่อยู่ในอาหารแล้วก็ทำให้สารพิษต่างๆเนี่ยลอยขึ้นมาในน้ำจะสังเกตได้ว่าจะเห็นนะครับ ฟองหรือว่าไขมันนะครับลอยติด อยู่ข้างบนผิวน้ำนะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นสารพิษซึ่งจะเป็นสารก่อมะเร็งได้อีกด้วยนะครับเรียกว่าการถ้าเราใช้โอโซนนะครับนอกจากจะช่วยขจัดสารพิษสารเคมีที่ตกค้างในร่างกายซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ มันยังช่วยทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีความสดสะอาดและสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้น ผักหรือผลไม้นะครับที่ล้างด้วยโอโซนนะครับจะสามารถเก็บได้นานขึ้นเนื้อสัตว์ที่ล้างด้วยโอโซนนะครับก็จะมีเรื่องของความสดและก็สามารถเก็บได้นานขึ้นเช่นเดียวกันต่อมาครับการใช้โอโซนในอากาศนะครับโอโซนเนี่ยนะครับสามารถทำลาย สารพิษนะครับเชื้อโรค นอกจากนี้ครับเขายังใช้เครื่องโอโซนในการขจัดกลิ่นในห้องนะครับถ้าคุณมีห้องครัวนะครับห้องน้ำห้องนอนนะครับซึ่งไม่อยากให้มีกลิ่นนะครับหรือคนที่มีปัญหาเรื่องการภูมิแพ้นะครับ มีปัญหาเรื่องแพ้ฝุ่นละอองนะครับแพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้พวกไรฝุ่นต่างๆคุณก็สามารถใช้เครื่องโอโซนในการขจัดอาการเหล่านี้ได้วิธีการใช้ก็คุณก็เปิดเครื่องโอโซนครับไว้ในห้องที่ปิดนะครับปิดประตูปิดหน้าต่างอาจจะเปิดพัดลมหรือแอร์นะครับเพื่อทำให้โอโซนเนี่ยกระจายไปทั่วห้องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับหลังจากนั้นเครื่องจะปิดโดยอัตโนมัติเมื่อโอโซนกระจายเต็มห้องนะครับคุณก็ทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้โอโซนเนี่ยทำลายสารพิษต่างๆในอากาศนะครับทำลายมลภาวะขจัดกลิ่นนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงโอโซนก็จะสลายเป็นออกซิเจนนะครับหลังจากนั้นครับคุณก็สามารถมีห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับที่มีกลิ่นที่สะอาดสดชื่นก็เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับหรือต้องการขจัดกลิ่นในห้องที่มีกลิ่นอับหรือว่าอาจจะเป็นห้องครัวก็ได้หรือจะเป็นรถยนต์ที่คุณใช้อยู่ทุกวันก็ได้นะซึ่งการทำน้ำโอโซนนะครับไม่เหมาะนะครับที่จะเป็นน้ำดื่มโดยตรงนะครับแต่สามารถนำมาใช้ในการบ้วนปากล้างหน้าหรืออาบน้ำได้ ซึ่งเมื่อเราอาบน้ำโอโซนนะครับจะช่วยให้ผิวหนังของเรานะครับสดชื่นนะครับแล้วก็ละเอียดแล้วก็อ่อนนุ่มมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับน้ำโอโซนยังช่วยกำจัดสารพิษเชื้อโรคต่างๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องติดเชื้อผิวหนังนะครับหรือเป็นโรคสะเก็ดเงินหรืออาจจะมีแผลเรื้อรังที่ไม่หายนะครับคุณก็สามารถใช้น้ำโอโซนล้างทำความสะอาดบาดแผลตรงนี้ได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับโอโซนยังสามารถล้างภาชนะนะครับหรือซักเสื้อผ้าได้อีกด้วยถ้าเกิดคุณต้องการความสะอาดของเสื้อผ้านะครับคุณก็สามารถแช่เสื้อผ้าต่างๆนะครับไว้ในน้ำโอโซนคุณก็จะได้เสื้อผ้าที่ปราศจากเชื้อโรคและก็มีความสะอาดมากขึ้นนอกจากโอโซนของบริษัทเทียนนะครับจะได้รับรางวัลจากสมาพันธ์โอโซนโลกแล้วยังได้รับรางวัลมาตรฐาน ซี อี จากสหภาพยุโรปและถ้าเปรียบเทียบเรื่องของราคาของเครื่องโอโซนนะครับในท้องตลาดทั่วไปนะครับมีราคาเครื่องหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ของบริษัทเทียนนะครับราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเครื่องหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองวันนี้ครับคุณก็สามารถใช้เครื่องโอโซนนะครับที่มีคุณภาพสูงและก็ราคานะครับไม่แพงอย่างที่คุณคิดนะครับสามารถใช้ในครัวเรือนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากนะครับและแนะนำให้ทุกๆครัวเรือนนะครับมีไว้ใช้ถ้าคุณรักคนใกล้ตัวคุณนะครับไม่อยากให้เขานะครับ เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะครับไม่อยากให้เขากินอาหารที่มีสารก่อมะเร็งอยู่นะครับเครื่องโอโซนนะครับก็แนะนำนะครับให้ทุกคนนำไปใช้ในทุกๆบ้านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดในด้านของคุณภาพของบริษัทเทียนวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทเทียนครับที่ช่วยให้เราทุกคนมีสุขภาพดีได้แต่อย่าลืมนะครับว่าอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมไม่ใช่ยาแต่วันนี้ครับที่เราจำเป็นต้องใช้อาหารเสริมเพราะว่าอาหารที่เราทานในแต่ละวันเนี่ยเราทานไม่ครบ เป็นสาเหตุให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาเราจึงต้องใช้อาหารเสริมนะครับไปเสริมในจุดที่เราขาดไปเพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมก็ควรจะทานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เรามีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันหลังจากเรามีสุขภาพดีแล้วนะครับก็อย่าลืมเอาสุขภาพดีนะครับไปแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยแล้วก็เอาร่างกายตรงนี้ครับไปสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกนี้เพื่อให้โลกของเราครับมีความสุขและน่าอยู่กันมากขึ้นและหลังจากนี้นะครับถ้าผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผมก็จะมาแบ่งปันกับทุกท่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับในเรื่องของรายการสุขภาพดีกับคุณหมอจักรีอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องเล่าในเรื่องของสุขภาพดีในวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้พบกันอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ